สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า ตื่นมาบอกเลย โห อยากนอนต่อมากเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องมาพับผ้าห่มต่อนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะโดนแม่ด่าประจำค่ะ ก่อนอื่นขอตัวไปล้างหน้าแปรงฟันและกินข้าวเช้าก่อนนะคะ บรรยากาศช่วงนี้คือฝนจะตกตอนเช้าค่ะ เพราะว่าฝนตกก็ทำอะไรไม่ได้ ช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็นั่งดูซีรีส์เกาหลีค่ะ ส่วนตัวหนูนะคะ คือติดซีรีส์เกาหลีมากเลยค่ะ แบบว่าคนอื่นเขาดูตอนสองตอนจบ แล้วค่อยมาดูต่อ แต่สำหรับหนูคือไม่มีคำว่าไม่จบค่ะ เพราะว่าเวลาว่างค่อยมาดูค่ะ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็เกือบประมาณบ่ายโมงนะคะ ฝนก็หยุดตกแล้วนะ แม่ก็ชวนหนูไปช้อปปิ้งซื้อของต่อ ประมาณบ่ายสองโมงก็มาจับปู เพราะว่าน้ำลงจะจับง่ายค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะ เมฆก็จะดำหน่อยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงตอนเย็นค่ะ อันนี้คือปูที่อยู่ในรูนะคะ ถ้าเราไปจับมันผิดวิธีนะคะ มันก็จะหนีบมือเราค่ะ เทคนิคการจับปูของแต่ละคนก็มีหลายวิธีนะคะ ไม่เหมือนกัน ได้ปูมาหนึ่งกระชังก็เอามาทำกับข้าวเย็นเลยค่ะ